หลวงตาเล่าเรื่อง ท่านพ่อลี สอนสมาธิสมเด็จอ้วนติดโส หลวงตาเล่าเรื่อง ท่านพ่อลีสอนสมาธิสมเด็จอ้วนติดโส ในเรื่องนี้ ขอนำเรื่องท่านพ่อลีธรรมทโร สอนสมาธิ สมเด็จพระมหาวีรวงศ์อ้วนติดโส ที่หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนเล่าไว้ มาถ่ายทอดให้ท่านทั้งหลายได้ทราบกัน มีความว่า พระสมเด็จผู้มีปฏิปทาอย่างนี้หายากยิ่งนัก เพราะสมัยนี้อย่าหวังว่าจะหาพระสมเด็จที่อ่อนน้อมถ่อมตน ยอมลดตน ลดทิฏฐิมานะ เพื่อทำขั้นสูงนั้นเจอ หาเข็มในมหาสมุทรยังง่ายกว่าเป็นไหนๆในสมัยที่ท่านพ่อลีอยู่จำพรรษากับสมเด็จพระมหาวีรวงศ์วัดบรมนิวาสปทุมวันกรุงเทพ ท่านได้รับความเมตตาจากสมเด็จเป็นอย่างมาก แต่สมเด็จท่านไม่ค่อยจะเชื่อน้ำยาพระกรรมฐานสักเท่าไหร่ ท่านเคยออกคำสั่งไล่พระกรรมฐานออกจากป่า แม้หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเองก็เคยถูกท่านไล่มาแล้ว ท่านพ่อลี จึงคิดหาทางที่จะดัดนิสัยสมเด็จให้รู้เสียบ้างว่า ธรรมของจริงผู้รู้จริงเป็นอย่างไร สมเด็จท่านอ่านตำรามาก ชอบวิจารณ์วิจัย แต่วันๆผ่านไปโดยไม่ปฏิบัติ สมาธิภาวนา พิจารณาสังขาร ทำแต่งานภายนอก คิดดูแล้วก็น่าสงสาร ท่านเป็นผู้มีคุณูปการต่อเรา เราต้องปฏิบัติการตอบท่าน ด้วยธรรมที่รู้เห็นมา ตามสติปัญญาที่มี เมื่อท่านพ่อลีคิดอย่างนั้น ท่านก็เริ่มปฏิบัติการเบื้องต้น ท่านจึงกำหนดจิต เพ่งกสิณน้ำและไฟ ในบางคราว เพ่งกสิณน้ำใส่ สมเด็จก็จะหนาวสั่นสะบั้น เหมือนคนเป็นไข้จับสั่น บางคราวเพ่งกสิณไฟ ท่านกำหนดไฟไปเผาสมเด็จ ร้อนรนกระวนกระวายเผาไปทั้งร่าง แต่การเพ่งกสิณทั้งนี้ไม่ให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพ กลับเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เมื่อเป็นเช่นนี้บ่อยๆ สมเด็จท่านจึงเรียกท่านพ่อหลีมาถามว่า เอ วันนี้มันเป็นอะไรกันนะ เดี๋ยวร้อนเหมือนถูกไฟเผา เดี๋ยวหนาวจนสะบั้น เมื่อท่านพ่อลีเข้าไปหา ทำทีจับโน่นจับนี่ พูดว่า ไหนไหนมันเป็นอะไร อากาศร้อนหนาว มันก็เปลี่ยนแปลงบ้างแหละ ขอรับเจ้าประคุณ เมื่อเป็นหลายครั้งหลายหน สมเด็จท่านเป็นนักปราชญ์ฉลาดหลักแหลม ท่านสังเกตหาเหตุผลเสมอ จึงเอะใจ เป็นที่น่าสงสัย เพราะถ้าท่านพ่อมาเมื่อใด อาการนั้นก็หายทันที สมเด็จท่านจึงพูดกับพระใกล้ชิดว่า เหตุที่เป็นดังนี้ ท่านลีคงทำเราแหละ เราเคยดูถูกพ่อของพระกรรมฐาน คือท่านพระอาจารย์มั่น ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านลี หลังจากนั้นมา สมเด็จท่านก็เข้าใจพระป่า อุดหนุนส่งเสริมในการสร้างวัดป่ากรรมฐาน เช่นวัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นวัดที่สำคัญของกองทัพธรรมกรรมฐานในสมัยนั้น ต่อมาสมเด็จท่านขอร้องให้ท่านพ่อลี สอนสมาธิให้ทุกวัน ท่านพ่อลีไปอยู่แห่งหนตำบลใด ท่านก็จดหมายไปตามมาทุกครั้ง นับว่าท่านพ่อลีเป็นผู้ที่ท่านโปรดปรานมาก เมื่อสมเด็จปฏิบัติได้ถึงขั้นจิตลงสู่ความสงบ ท่านได้กล่าวชมท่านพ่อลีว่า คำพูดของคุณแปลกจากพระกรรมฐานองค์อื่น แม้เราจะทำไม่ได้ไม่ถึง ก็เข้าใจได้ชัดแจ้งไม่สงสัย พระอาจารย์มั่น พระอาจารย์เสาที่เคยอยู่ใกล้ชิดกับเรา ท่านก็ไม่ได้ประโยชน์เหมือนคุณมาอยู่กับเรา เพราะเรารู้สึกมีสิ่งแปลกประหลาดใจหลายอย่างในขณะนั่งสมาธิ แล้วสมเด็จท่านก็เผยความในใจว่า เราไม่เคยนึกเคยฝันเลยว่า การนั่งสมาธิจะมีประโยชน์มากอย่างนี้ เราก็ได้บวชมานาน ไม่เคยเกิดความรู้สึกอย่างนี้เลย แต่ก่อนเราไม่นึกว่าการทำสมาธิเป็นของจำเป็น แต่บัดนี้เราได้เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง อันมีผลปรากฏที่ใจแล้ว หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้กล่าวสรุปไว้อย่างน่าฟังว่า ท่านพ่อหลีนี่เองเป็นผู้ที่สามารถเอาชนะใจสมเด็จได้ แต่ก่อนนั้นสมเด็จเป็นคนบ้ายศ แล้วเที่ยวขนาบกรรมฐานไปทั่ว เที่ยวไล่ไล่พระกรรมฐานที่อยู่ในป่าในเขา หลวงปู่มั่นก็เคยถูกไล่ ต่อมาในงานเผาศพหลวงปู่เสากันตสีโล สมเด็จได้พบกับท่านพระอาจารย์มั่น ท่านจึงเดินเข้าไปหาแล้วพูดว่า ท่านมั่น เราขอขมาโทษเธอ เราเห็นโทษแล้ว แต่ก่อนเราก็บ้ายศ หลวงตามหาบัวเล่าพร้อมทั้งหัวเราะ มีรอยยิ้มหน่อยๆที่ริมฝีปาก เป็นกิริยาที่น่ารักเคารพของพระอริยเจ้าผู้สงบระงับ นี่เองสาระสำคัญในบทนี้ ท่านผู้มีธรรมท่านปฏิบัติต่อกันด้วยความงดงาม ถือธรรมวินัยเป็นใหญ่ ไม่ได้ถือยศตำแหน่งอันกิเลสแต่งแต้มให้ลุ่มหลง ผู้รักธรรมจึงยอมตน สละตนจากความยึดมั่นถือมั่น ไปสู่ความว่างเปล่าจากกิเลส แต่เต็มตื้นไปด้วยคุณธรรม เพราะการบรรลุธรรม บรรลุด้วยใจ หาใช่บรรลุด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ เพศสภาวะ ชาติตระกูล ญาติพี่น้อง หรือทรัพย์สินเงินทองไม่ หากอยากได้ต้องมีการประพฤติปฏิบัติ พระกรรมฐานมีวิชา มีธรรม มีศีล และมีชีวิต อันอุดมไปด้วยความดีเท่านั้น เพียงเท่านั้นจริงๆ ขณะที่สมเด็จกำลังอาพาธหนัก ท่านได้สั่งว่า ท่านลีต้องอยู่กับเราจนตาย ถ้าเรายังไม่ตาย ท่านจะหนีไปไหนไม่ได้ จะมาเฝ้าหรือไม่เฝ้าอยู่ปฏิบัติก็ตาม ขอให้เรารู้ว่าอยู่กับเราก็พอ ท่านพ่อลีจึงรับปากว่าจะอยู่ปฏิบัติ แต่ก็คิดในใจว่าเป็นกรรมอะไรของเราหนอ จึงต้องมาอยู่เหมือนถูกกักขังในเมืองพระนครเช่นนี้ ทันใดนั้นท่านได้กำหนดจิตพิจารณาได้ทราบว่า เป็นกรรมเก่าที่เคยขังนกเขาไว้ ก็เลยต้องจำใจอยู่ ท่านพ่อลีได้ฝึกสอนให้สมเด็จนั่งสมาธิทุกวัน โดยเจริญอานาปานสติมีข้อสำคัญ7ข้อ คือ 1 ให้ภาวนาพุทธ ลมเข้ายาวๆ โท ลมออกยาวๆก่อน3ครั้ง หรือ7ครั้ง 2. ให้กำหนดลมเข้าออกโดยชัดเจน 3. ให้รู้จักสังเกตลมในเวลาเข้าออกว่ามีลักษณะอย่างไร สบายหรือไม่สบาย กว้างหรือแคบ ขัดหรือสะดวก ช้าหรือเร็ว สั้นหรือยาว ร้อนหรือเย็น ถ้าไม่สบายก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขจนได้รับความสะดวกสบาย เช่น เข้ายาวออกยาวไม่สบาย ให้เปลี่ยนเป็นเข้าสั้นออกสั้นเป็นต้น จนกว่าจะได้รับความสบาย เมื่อได้รับความสบายสะดวกดีแล้ว ให้กระจายลมที่สบายนั้นไปในส่วนต่างๆของร่างกาย เช่น สูดลมเข้าไปที่ท้ายทอย ปล่อยลงไปในกระดูกสันหลังให้ตลอด ไปตามขาขวาทะลุปลายเท้า แล้วกระจายไปในอากาศ แล้วกลับมาสูดใหม่ ปล่อยเข้าไปในท้ายทอย ปล่อยลงไปในกระดูกสันหลัง ปล่อยไปตามขาซ้าย ทะลุถึงปลายเท้า กระจายไปในอากาศ แล้วก็ปล่อยลงคอหอย กระจายไปขั้วปอดขั้วตับ กระจายเรื่อยลงไปจนถึงกระเพาะเบา กระเพาะหนัก แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปตรงกลางอก ทะลุไปจนถึงลำไส้ กระจายลมสบายเหล่านี้ให้ทั่วถึงกัน จึงได้รับความสะดวกขึ้นมาก 4. ให้รู้จักขยายลมออกเป็น4แบบ คือ 1. เข้ายาว ออกยาว 2. เข้าสั้น ออกสั้น 3. เข้าสั้น ออกยาว 4. เข้ายาว ออกสั้น แบบใดที่เป็นสบายให้เอาแบบนั้น หรือให้ทำสบายได้ทุกแบบยิ่งดี เพราะสภาพของบุคคล ลมหายใจย่อมเปลี่ยนแปลงได้ทุกเวลา 5. ให้รู้จักตั้งสติของจิต ฐานไหนเป็นที่สบายของตัว ให้เลือกเอาฐานนั้น คนที่เป็นโรคเส้นประสาท ปวดศีรษะ ห้ามตั้งข้างบน ให้ตั้งอยู่สูงตั้งแต่คอหอยลงไป และห้ามสะกดจิต สะกดลม ให้ปล่อยลมตามสบาย ปล่อยใจตามลมเข้าออกให้สบาย แต่อย่าให้หนีไปจากวงลม ฐานเหล่านั้นได้แก่ 1. ปลายจมูก 2. กลางศีรษะ 3. เพดาน 4. คอหอย 5. ลิ้นปี่ 6. ศูนย์หรือสะดือ นี้ฐานโดยย่อคือที่พักของลม 6. ให้รู้จักประสานลม และขยายจิตออกให้กว้างขวาง ให้รู้ส่วนต่างๆของลม ซึ่งอยู่ในร่างกายนั้นก่อน แล้วจะได้รู้ในส่วนอื่นๆทั่วไปอีกมาก คือธรรมชาติของลมมีหลายจำพวก ลมเดินในเส้นประสาท ลมเดินหุ้มเส้นประสาททั่วๆไป ลมกระจายออกจากเส้นประสาท แล่นแทรกแซงไปทั่วทุกขุมขน ลมให้โทษและให้คุณ ย่อมมีปนกันอยู่โดยธรรมชาติของมัน